กัดแล้วครับ กัดแล้ว อยู่ ไซส์ถึงโลวะเนี่ย เนี่ย ยอดครับ
อ้าว มาแล้วเหรอ
นี่ครับ หนูจวด จวดน่ารักครับ แต้มแรกเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามแต้มต่อเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเหยื่อออกจากปากกัน สวยงามครับ แต่ไม่อ้วน กบยางหนูจวด เนี่ย หนูจวดครับ โอเคครับ ตามแต้มต่อครับ ไม่เหลือครับ หนูจวดอีกเช่นเคย นี่ครับ เขาคอหนึ่งหนูจวดสีส้ม โอเคครับ ตามแต้มต่อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กบยางนารัน นี่ครับ ปลาคอใส่ งามๆนะครับเนี่ยใส่ปลาเค็ม โอเคครับ เดี๋ยวตามแต้มต่อครับ ไปครับ เมื่อลากอะ ยอดเลยครับนาซัน
ได้4 ขีดครับผมหมึกแด้ทำงานแล้วครับ
ใส่ครับแด่
หมึกแด้ครับผม
เนี่ย จอดครับ
ได้4ขีด
จับสวยๆเนี่ยตี
ไม้ประจำเขากันเด้อ
บ่จับบ่
จับไปได้อ๋อ
อ๋อ ยอดครับนาซันหนึ่งแต้มจัดไป
แต้มแรกครับ
แต้มแรกโอเคครับ ฝากผลงานไว้ครับเด้อไปตามแต้มต่อครับ
มาแด้แด้
อยู่ครับ อยู่ โอ้ได้ อยู่วะ โอ้ โอ้ หนูจวดนรันครับ ไม้เดียว ไม่เดียวครับไม่เดียว หนูจวดนรัน ไม่เดียวเลยครับพี่น้อง ฝากผลงานไว้นะครับ หนูจวดบายรันเนอร์ ครับ
ลงไปแล้ว เห็นก้นคน
ต้องไปจอบอยู่ข้างล่างครับ
เมียน
เพราะว่าแหวานมาถึง สายสั่น อุ้ยเป็นฝูงเลยข้างป่าผักบุ้ง
เมียนขึ้นเฮ้ย เฮ้ยเห็นบ่เห็นบ่
ยังอยู่บ่เห็นคน คุณป้าคุณ ไปคุณแล้ว นี่ผมลงไปก่อน เนี่ยมือไผได้ที่ฟองเลย นี่อยู่ขอบป่าผักบุ้ง อุ้ยอยู่ฟองสุด
ไม่เห็นคนหรอกมันไป
ขึ้นมาหลายเลยอยู่นี่ โอ้โห
ลงเหรอ
เขาเนี่ยผักตบ
อยู่ๆปลายผักบุ้งก็มี
ไปบุ้งไหน
ลงแล้วนั่นล่ะปลายผักตบนั่นแหละ
ขอผักบุ้งเบิด
นั่น เครื่องก็สิสูบบัดนี้ สูบน้ำ พูนไปพูนจาน พูนอยู่ปลายผักบุ้งพูน
เอ๊ะท่านว่าจะว่า ท่านยุบท่านยุบ ท่านตัวเดียว
ฮะ ท่านตัวหนึ่งที่
นี่ตัวงาม
โอ้ตัวงามอยู่
มันตัวน้อยนี่
เออ เนี่ยฝรั่งขึ้นมาอันไหนวะ สุดยอดเพิ่น
ตัวน้อยนี่
ตัวงามอยู่ครับ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขอบผักบุ้ง ไม่ใช่เรื่องสูบน้ำเลย เอ้า เฮ้ยมันจะมาท่านเขา วดปลาเลย เดี๋ยวไปขึ้นแหก่อน
ตกทั้งป่าวานทั้งแหแหละครับมันนี่
เอาไปเนี่ยไป มันน่ากิน
เอาสุเนี่ยครับ นี่ปลานิลหนู ตัวงามครับ
เนี่ยมันขึ้นอยู่ขอบผักบุ้งแต่ว่าว่านไปก็สิ ว่านไปก็สิขึ้นผักบุ้ง
ว่านปลายมันจาน ว่านให้มันลงน้ำว่านให้มันเลยจังซี่นี่
ว่านให้มันเลยไปดิ
เนียน นี่ครับปลานิล
ไหลมาแล้ว
ใส่งามครับนี่โอ้
เออแต่จะที่หาตัวกับพ่อตุ่มตัวนี้
นี่ครับ ได้ชูเนียวเพิ่นนะมาทัก
หากินหากิน
หากินหาอยู่หากินเขาครับ
อู้บ่ทันนะ
เดี๋ยวล้างก่อนครับ จะปล่อยปลาเด้อ ล้างก่อน
มันขึ้นอยู่ขอบผักบุ้งมันบ่
แม่นว่าเขาวานเลยลงหม่องเป็นแป้นมันไหมวานสลับออกไป
สายอยู่บ่ถึงนะ นี่
โอ้ นี่ครับใส่นี่แหละครับว่านเอา ปลานิลคลองครับ เนี่ยปลาคอตัวหนึ่งปลานิลคลอง โอ้ กระโดดไปสิ นี่ครับ สองตัวแล้วครับ หมานครับ หาต่อครับ ตกเอาครับนี่ต้องตกทั้งวานแหแหละครับ ว่าสิไปงมหอยต่อครับ ไปจัดไป ไปเบิ่งต่อครับ
มีงานอยู่
มันหล่น
มาจบ
มี โอ้หอยหลายแถวะ
เจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าบ่เอาไว้คือเก่า
เนี่ย เอาตัวเนี้ยครับเนี่ย ตัวน้อยก็สิเอาปล่อยลงคือเก่าเก็บเอาตัวใหญ่มา
โควิดมากกินหากินหอยกินปูเลยล่ะ
หาอยู่หากินคือเอาครับนี่
น้ำ
หอยจูบหอยจูบ
น้ำลง งานนี้ นี่ก็ยกน้ำตาลนี่ก็เต็มเลยพี่ แต่น้ำตาลที่มันจมน้ำเมื่อกี้นี่ โอ้ก็นั่นเป็น โอ้ยหน่อยๆ ไปจะเป็นเลย
หอยเชอรี่ก็มีหอยจูบก็มี เก็บปูเก็บหอย โอ้ บ้านเฮาเนาะ กันจังซี่เนาะ โอ้ โลละ 50 พุ่นเด้จาน
ไปสิ
เออ เห็นเมียเพิ่นซื้ออยู่
อย่างว่าเท่านั้นนะ มาเอา เพราะว่าเราเก็บได้หลายก็ขายแล้วว่ะ ต้นอยู่พื้น ปิดทางดู ปิดเลยนะ หน่วยหน่อย คนมาเก็บไปคนเนาะ ทำสีแกงแล้วถ้ามันก็